เมื่อเด็กน้อยเดินทางมาถึงศูนย์รับเลี้ยงเด็ก เขาได้รับแจ้งว่าในวันนี้เขาต้องรับบทเป็นตัวร้ายในเกม แต่พระเอกกลับอาสาเข้ามารับบทแทนทันที ไม่ทันไร เด็กๆ ทั้งกลุ่มก็พุ่งเข้าใส่พระเอก โจมตีด้วยหมัดเล็กๆ แต่ทรงพลังจากรอบทิศทาง ขณะที่อีกมุมหนึ่ง เด็กน้อยคอยมองพี่ชายของเขาถูกเพื่อนๆ รุมโจมตีอยู่ เขาอยากช่วยเหลือเต็มที่ แต่ทุกครั้งที่พยายามเข้าใกล้ ก็ถูกแรงปะทะพัดปลิวออกไปจากวงต่อสู้อยู่เสมอ พระเอกจึงบอกให้เด็กน้อยไปเล่นคนเดียวก่อน ส่วนเขาจะจัดการดูแลเหล่าเด็กๆ เอง จนเมื่อการต่อสู้สิ้นสุดลง เขาจึงได้รู้ว่าการดูแลเด็กทั้งกลุ่มไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ทันใดนั้น เด็กทารกอีกคนก็ปีนขึ้นมานั่งบนตัวเขา พร้อมทั้งตีเขาเบาๆ ราวกับเขายังเป็นวายร้าย ขณะเดียวกัน เด็กหญิงตัวเล็กก็กำลังตั้งใจเตรียมอาหารของเล่นให้เขาชิม ฝาแฝดคู่วิ่งพุ่งผ่านและทำของเล่นพังหมด แต่พระเอกก็ปลอบใจเด็กหญิง ให้เธอลองเริ่มทำใหม่อีกครั้ง จนถึงตอนเย็น เหล่าแม่ๆ เริ่มทยอยมารับลูกกลับบ้าน แม้จะมีเด็กคนหนึ่งรออยู่เป็นคนสุดท้าย แต่พี่ชายของเขาซึ่งเป็นเพื่อนกับพระเอกก็มารับในที่สุด ทว่าเด็กน้อยกลับไม่อยากกลับบ้าน เขาอยากเล่นกับวายร้ายหนุ่มต่อ พี่ชายที่เริ่มหงุดหงิดจึงตบหัวเขาเบาๆ เพื่อเรียกสติ แต่กลับกลายเป็นว่าการกระทำนั้นทำให้พลังของเด็กน้อยปะทุขึ้น และเขาก็เริ่มโจมตีด้วยหมัดเล็กๆ ที่ทั้งเบาแต่ทรงพลังเช่นเดิม